อะไรคะ คือตัวอะไรพี่แตม
ว้าว
buffalo
แต่มันเขามีชิงช้าเขาขี่
ไปขี่ควายไหม
ไม่เอา
ชิงช้าเลย
ตาแดง
ชิงช้าไหน
สีเลย
ตาแดงพี่ปีเลยเหรอ ลงไปขี่มันไหมล่ะ
ไม่เอาหนูกลัว หนูกลัวเว้ย
เอาพี่ตอมดูทางด้วย
นู้นตรงนู้นก็มี
ไปไปค่อยๆเดินไป
ไม่เอานะ ผมไม่เคยเดินมาตรงนี้
ก็ไป
ไปสิไปลูกไม่เป็นไรหรอก
ไปแล้ว
ไปเลย
กลัว
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะ
ไปเร็วแดดออกแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร โมโมแต่มาดู
เราถึงนี่แล้วนะ
แต่ดูพ่อว่านะทำตัวอะไรอะวัว
วัว
มอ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 
อันนี้อะไรอ่ะ
วัว
นี่เหรอ
วัว
โครงกระดูกเปล่า
ไม่ใช่อะมันเป็นไม้ทำ
ถ้าผมฉันอ่ะ
เป็นไม้แบบ
ไม่จะเป็น
เอาไม้มาต่อกันไงแบบเป็นศิลปะอะไรเงี้ย
แล้วทำให้เป็นรูปอะไร นั่งไม่ได้ หนูนั่งไม่ได้นั่งไม่ถึง
อย่าดังดิ อายเขาไหมเนี่ยดังอ่ะ
นั่งไม่ถึงอ่ะ
เอาดีๆนะแม่จะแกว่งให้แล้วนะ
หนูอ่ะ
เดี๋ยวสิทีละคนสิ แกว่งสองคนไม่ได้
กลัว ไปตกลงไป ทำไมหนูแดงจังเลยแล้วก็แดง ถ้ามันสาดตรงนี้นะ ตกตาย เขาสร้างมาอย่างดีแล้วใช่ไหม
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเวียนหัว รู้สึกสนุกแต่ว่ามันรู้สึกเหมือนแบบ กำลังโดนมันเหมือนรู้สึกกำลังจะ ตอนที่มันแกว่งหน้าไปรู้สึกเหมือนจะตกตรงนั้นน่ะ ตกตรงน้ำอ่ะ แต่ตอนที่มันหันหลังไปตรงเนี้ยแต่รู้สึกเหมือนจะ มีปลา แซลมอนอ่ะที่ยังไม่ตายอ่ะ
โอ้ ย หรอปลาแซลมอนมันไม่ได้อยู่ในนี้หรอกลูก
มางับแตมตรงหัว
หรอ
แต่ตอนอันที่หนูไปข้างหลังแบบนี้ใช่ไหม หนูรู้สึกอ่ะ
วัวโมโม
บอกมา
โมโม
กัน
พี่แตมบ๊ายบาย
โม
บ๊ายบายก่อน
สาวเลยสาว โอ้โหโอ้โห สนุกนะสนุกนะสนุกนะ
เฮ้ย
เอาพี่ตอมไปหยอดพี่ตอมอย่ามือขยี้ตาลูก
ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย ตัวนั้นนี่เอง
หมี ตัวอะไรลูก
นี่ จำได้ไหม
น่ารักเนาะ
เอาพี่ตอมไป
ของหนูมีสองหนึ่ง
ก็หยอดอันหนึ่งไป
เฮ้ย
โอ้โห
มันเป็นตัวนี้อ่ะนี่
ว้ายหัวทิ่มหัวตำ
อยากเปิดอ่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เปิดได้แล้ว แต่ยังไงเฮ้ย
ยังไม่หล่นเลย
มันดังกึบ เอออย่างนั้นแหละลูกได้ละ
เฮ้ย มันเอาไว้ใส่มือ
ตัวอะไรอ่ะน่ารัก
เฮ้ย
น่ารักก็ตอม
เป็นผู้ชายแล้วเนี่ย
ของตอมน่ารักของแตมเป็นตัว มัน
ตา
ทำออก
ยาเรา
ไม่เหรอ มันทำ โอ้มันทำงั้นเลยเหรออ๋อ จริงจริง จริง
ถ้าไม่เชื่อหนูก็ลองดูแบบเมื่อกี้เฮ้ย
พี่ตอมหล่นแล้วลูก
มันถือไว้ให้หนู
ค่ะ
มันเอาไว้ตอนนิ้ว
อ๋อใส่นิ้วใช่ไหม
เพราะมันมีรูอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเคใส่ดินสอก็ได้นะยายว่าไหนสิ ใส่ได้ไหมใส่ดินสอได้ไหม
ใส่ได้
เออใส่ดินสอลูกพี่จอมไหนสิของจอมน่ารักป่ะไหนยายใส่ดิ
แล้วของหนูมีรู
โอ้ ของหนูไม่มันมีแท่นหรือเปล่าไม่มีอ่ะลูก
พี่ เดี๋ยวพร้อมกันนะ เฮ้ยอร่อยอ่ะขอกินได้ไหมดิ อร่อยจริงๆอร่อยอ่ะ
อ่ะอร่อยจริงลูก โอ้
ไม่ใช่มานี่เหรอ
ย
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
พี่ชอบน้องนอนเพลงนะจานมันใหญ่ น่าชอบสบาย
อร่อยมากเลย ฉันไม่ได้ทานกับเลยอ่ะ กินช็อกโกแลตหน่อยโอ้ อยากกินเลย กินช็อกโกแลตโอ้ อยากกินไหมกินช็อกโกแลตมา อร่อยไหม มาเข้ามาหนูตรงเนี้ย จริงจ้าไปจับดูดิ มันจะช็อตจะอ้อมนะ ลองจับดูดีตรงนั้นตรงนี้อยู่ตรงเนี้ย
ไม่มี
ลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับ ครับ อย่าลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับครับ อย่าลืมกด subscribe